เปลี่ยนจาก Mascot ของแบรนด์มาเป็นพรีเซนเตอร์แบบมนุษย์ทำยังไงนะ วันนี้นะครับผมลองมาใช้นะครับ AI ในการลองทำมาพูดแทนมนุษย์ดูนะว่าทำยังไงบ้าง ขั้นตอนแรกนะครับพอผมเนี่ยใช้ Mascot ของแบรนด์นะครับนั่นก็คือน้องอิ่มนะครับก็คือคนนี้นั่นเอง ผมก็อัปโหลดลงไปนะครับใน Midjourney นะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ให้เขาเนี่ยก็คือ generate ออกมานะครับโดยที่ผมเนี่ยก็คือใช้คำสั่ง ให้เขาดูเป็นมนุษย์มากขึ้น ให้ดูเป็นตัวจริงๆนะฮะแล้วก็ด้วยสัดส่วน 2 ต่อ 3 นะฮะเขาก็จะออกมาเป็นรูปนี้ให้เรา หลังจากนั้นนะครับผมก็เลือกว่าอ่ะงั้นผมว่าพรีเซนเตอร์ของผมเนี่ยนะครับควรจะเป็นแบบมุมขวานะครับผมก็มากดตัว U2 ตัวนี้นะฮะหลังจากนั้นเขาก็จะ generate ภาพนะครับให้ออกมาดีมากขึ้น แล้วนี่นะครับก็คือน้องของเรานะครับที่ได้มานะครับก็ดูเป็นคนมากขึ้นอาจจะดูน่ากลัวนิดนึงนะแต่ในนี้ลองทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับผมก็เซฟรูปนี้นะครับแล้วก็ไปเปิดนะครับในเว็บ DID นะครับแล้วก็อัปโหลดน้องขึ้นไปนะครับแล้วก็ลองใส่ keyword ลงไปนะครับให้น้องเนี่ยก็คือพูดออกมาเนาะนะครับนี่ก็คือตัวอย่างที่น้องพูดออกมาครับ
มาตอบคำถาม กินโปรตีนวันละเท่าไรดีนะ เบื้องต้นแนะนำให้ดูน้ำหนักของตัวเองก่อนสมมติเราน้ำหนัก 60 กิโลกรัม เราก็ควรทานให้ได้ 60 กรัม
เป็นไงบ้างครับ นี่ก็คือวิธีการใช้นะครับ AI แบบหลาย ๆ ตัวเนี่ยเข้าด้วยกันเนาะซึ่งคอนเทนต์นะครับผมเนี่ยก็ไปหาข้อมูลเนี่ยนะครับจากใน AI เหมือนกันนะ ก็คือไปถามใน Chat GPT นะครับว่าคนเราเนี่ยควรจะกินโปรตีนวันละเท่าไหร่ ลองยกตัวอย่างออกมาให้ดูได้ไหม